หลังจากที่ได้ทำการแกะกล่องในไลฟ์ Facebook ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นรีวิวจัดเต็มของ สอง รุ่นนี้ นั่นก็คือมือถือ ห้า จี ที่น่าจับตามองอีก สอง รุ่น นี่ค่ะ OPPO Reno4 Pro ห้า จี และนี่ OPPO Find เอ็กซ์ ทู Pro ห้า จี ค่ะ สีนี้เป็นสีที่สวยมาก ๆ เลยค่ะ Green Vegan Leather Edition เนี่ยเป็นสีใหม่ล่าสุดจาก OPPO หรูเนี่ยเป็นมือถือสายวิดีโอที่พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าถ่ายวิดีโองานดีมาก จับ สอง ตัวนี้มารีวิวคู่กันเป็น ห้า จี ที่จับชน สอง ตัว สอง ช่วงราคาว่าคุณไหวซื้อเท่าไหร่ก็น่าจะเป็นตัวนั้นแหละ บนเครือข่ายที่เป็น ห้า จี นะ บอกได้เลยว่าถ้าคุณจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะไรขนาดไหนเนี่ย ก็จะส่งได้สบายมากยิ่งขึ้น ลื่นไหลไม่มีสะดุดเล่นเน็ตก็ต้องสบาย เริ่มต้นตัวนี้แล้วกัน OPPO Reno สี่ Pro ห้า จี เอาเบาๆกัน สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้รุ่นใหม่ใครๆก็ชอบของใหม่เนาะคือทีเด็ดเขาคือเรื่องของประสิทธิภาพของตัวกล้องและการถ่ายวิดีโอค่ะจัดให้ สี่ ข้อดีที่ทำให้คุณหลงรักตัวนี้ ข้อแรกคือเรื่องกล้องก็บอกแล้วว่ากล้องอะเนาะ ขึ้นชื่อว่า OPPO นะคะ หลายคนก็จะติดใจเรื่องของกล้องแล้วก็ซอฟต์แวร์ตัวกล้องว่ามันดี ถ้าเกิดใครที่เคยได้จับ OPPO Reno สี่ เนี่ย คุณก็คงจะรู้นะว่ามันดีแค่ไหน แต่ว่าตัวนี้มันเหมือนอัพสเปคขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะว่าเป็นรุ่น Pro ไง ซึ่งกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล กล้องหลังมี สาม ตัวเห็นไหมคะ เป็นกล้องหลัก สี่สิบแปด ล้าน เลนส์วิดีโอมุมกว้าง Ultra Wide สิบสอง ล้าน และก็เลนส์ Telephoto สิบสาม ล้าน พร้อมรองรับเทคโนโลยีกล้องที่ชื่อ แอล ดี เอ เอฟ ซึ่งคุณไม่ต้องมากังวลเรื่องแสงเรื่องมุมเรื่องการโฟกัสเลยหายห่วงไปเลย เพราะว่านอกจากฮาร์ดแวร์กล้องเขาดีแล้วเนี่ย ซอฟต์แวร์กล้องก็ดีด้วย เพราะทำให้การถ่ายภาพและวิดีโอของคุณเนี่ยก็จะยกระดับมากขึ้น ด้วยความที่กล้องหลังเนี่ยเขามาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อ แอล ดี เอ เอฟ นะคะ ซึ่งมันจะทำให้ถ่ายรูปสวยได้ทุกสถานการณ์ แล้วก็มี เอ ไอ ตัวหนึ่งเนี่ยมาเป็นตัวช่วยด้วย เอ ไอ Portrait เนี่ยจะทำให้การถ่ายภาพบุคคลดีกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นหน้ามืดระยะห่าง ก็จะสามารถเก็บรายละเอียดภาพได้ชัดเจนอยู่ดีค่ะ ว้าว Ultra Night Mode ที่มี เอ ไอ ในการช่วยถ่ายภาพเนี่ย ภาพมันจะดูแบบว่าสีสันมันจะดู bright สมจริงถึงแม้ว่าเราจะถ่ายในที่มืดก็ยังดูดีค่ะ อันนี้ Selfie Beauty Camera ก็จะมี เอ ไอ ที่ทำให้การถ่ายภาพบุคคลในกล้องหน้าเนี่ยดีกว่าเดิมมากเลย เซลฟี่ยังไงก็สวยทุกช็อตเลยอ่ะ ไม่จบแค่นี้นะคะ เครื่องนี้เขาเน้นงานวิดีโอเป็นหลักค่ะ คือถ้าคุณชอบเรื่องงานวิดีโอเนี่ย คุณต้องชอบแน่นอน อย่างเนี้ยนะ ลองไปถ่ายวิดีโอในสถานที่แสงน้อย ซึ่งเป็นแบบ Ultra Night Wide Angle Video แสงน้อยก็เก็บงานวิดีโอมุมกว้างได้อย่างละเอียด กว้างและยังสามารถแบบเก็บรายละเอียดในที่มืดได้อีก ยอมใจเขาจริงๆเลยค่ะว่าทำงานวิดีโอเนี้ยได้ดีมาก พูดถึงความนิ่ง Ultra Steady Video สามจุดศูนย์ ก็มีจะทำให้การถ่ายวิดีโอนั้นนิ่งกว่าเดิม และที่สำคัญใช้ในโหมด Hyperlapse ได้ด้วย ดีจริงๆ วิดีโอที่ได้ออกมาก็จะ smooth เสถียร วิดีโอที่ได้ก็มีความมืออาชีพไง นี่แถมยังมี Cinematic Mode ด้วย คืออันนี้ดีมากสำหรับการถ่ายวิดีโอแบบโปร โดยที่เขามีแอป Solute ที่ตัดต่อวิดีโอได้แบบโปร ไม่ต้องคิดเยอะ คลิกเดียวจบ รู้เรื่อง สอง เรื่องของแบตเตอรี่ แบตเยอะชาร์จไว เห็นแบบนี้เขาใช้หัวชาร์จ หกสิบห้า วัตต์ SuperVOOC สองจุดศูนย์ เลยนะคะ ชาร์จอย่างไวเวอร์เลย ก็ถือว่าเป็นตัวเทคโนโลยีชาร์จไวของรุ่นที่เป็น flagship เลย สิบห้า นาทีนะที่คุณเสียบชาร์จอะได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก เจ๋ง ถ้าจะเอาแบบชาร์จเต็มเลยจากศูนย์ไปร้อยนะคะ บอกได้เลยว่า สามสิบหก นาทีหรือครึ่งชั่วโมงนิดๆรู้เรื่อง ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้นะคะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ค่ะ ใช้งานได้ทั้งวันสบายๆค่ะก็ดีนะ ชาร์จแต่ละครั้งไม่ต้องทิ้งไว้นานค่ะ สาม นะคะ คือเรื่องของสเปคก็ดี แล้วก็รองรับ ห้าจี ด้วยใช้ไปได้ยาวๆเลย คือในสเปคเขาให้มาดีมากมายอ่ะ เพราะว่าเริ่มกันที่หน้าจอที่ หกจุดห้า นิ้ว เป็นแบบ Super AMOLED ความละเอียด Full เอช ดี Plus ค่า refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ จอโค้งแบบ ทรี ดี ลำโพงคู่ ระบบเสียงแบบ Dolby Atmos ค่ะ ชิปประมวลผลที่ใช้เป็นแบบ Qualcomm Snapdragon เจ็ดหกห้า จี รองรับ ห้าจี ด้วยจ้ะ ใส่ซิมก็ใช้งานได้เลย ซื้อเครื่องนี้เครื่องเดียวอยู่ได้หลายปี ไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ให้มันบ่อยๆ ส่วนแรมให้มา สิบสอง กิกค่ะ จะเปิดหลายๆแอปก็ไม่ค้างแล้วล่ะ ถ้าให้มาเยอะขนาดนี้ความจุก็มาจุกๆอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ซึ่งเก็บยังไงก็เหลือแน่นอน ข้อสี่ ข้อสุดท้าย ดีไซน์ดูดีมาก ดูล้ำ ดูนำเทรนด์คือต้องยอมรับนะว่างานดีไซน์รอบตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ทุกอย่างเขาทำได้ดีมากๆเลยอะความบางเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดจุดหก มิลลิเมตร น้ำหนักเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง กรัม เบานะ คือถืออยู่อย่างเงี้ยสบายอะถ้าเกิดเราแนบหูเนี่ยยาวๆได้เลย ซึ่งจอก็เป็นแบบโค้ง ทรี ดี ทำให้ดูหรูขึ้นมาในอีกระดับค่ะ กล้องก็ไม่ได้ใหญ่ไป ส่วนฝาหลังเนี่ยมีการใช้เทคนิคการเล่นสีกระแสเงาทำให้มันดูพรีเมียม ซึ่งมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ สีนี้ชื่อว่าสี Galactic Blue โดยการใช้เทคนิคที่เรียกว่า Reno Glow เห็นบ้าง แสงมันจะดูแบบฟรุ้งฟริ้งมาก จะฟ้าก็ไม่ฟ้า จะม่วงก็ไม่ม่วง เออ เท่ๆ ซึ่งอีกสีหนึ่งก็คือสี Space Black ค่ะ ใครที่ชอบสีดำไปแบบแมนๆก็ตรงนั้นเลย มาดูรุ่นท็อปเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คือ OPPO FindX ทู Pro ห้า จี ตัวนี้ในสีที่ชื่อว่า Green Vegan Leather Edition ค่ะ สีสวยแล้วก็แบบจับ texture รู้สึกดีรู้สึกแบบพรีเมียมมาก จะบอกว่าเป็นเขียวพาสเทลก็ไม่เชิงนะ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบวินเทจหน่อยๆ แล้วก็หรูหรา ก็ต้องแน่เนาะว่ามันหรูหราเพราะว่ารุ่น FindX ทู Pro ห้า จี ตัวนี้คือรุ่นท็อปสุดของแบรนด์ OPPO เลยค่ะ ดีตรงที่ซีว่ามันจับแล้วมันไม่เป็นรอยนิ้วมืออะเขาก็คงไม่ทำให้รุ่นนี้เสียชื่อแน่นอน มีอะไรใส่เต็มมาหมดอยู่ในรุ่นนี้ ขึ้นชื่อว่าเรือธงอะเนาะเรื่องสเปคก็คงจัดหนักจัดเต็มหน้าจอก็คือ โอ แอล อี ดี หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียด คิว เอช ดี พลัส ซึ่งหน้าจอเป็นแบบ สิบ บิต True Billion Color Display ค่ะ จะแสดงสีได้มากกว่าพันล้านสีเลยทีเดียว ค่า refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ กันไป Ultra High Refresh Rate เลย กล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซลค่ะ ถ่ายไปยังไงก็ใส กล้องหลังให้มา สาม ตัวด้วยกันเห็นไหมเรียงกันแบบนี้นะคะ กล้องหลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดเก้า เลนส์วิดีโอเป็นมุมกว้าง Ultra Wide สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ห้าแปดหก และเลนส์ Telephoto สิบสาม ล้านพิกเซล บอกได้เลยว่าการถ่ายรูปไม่ว่าจะกล้องหน้าหรือกล้องหลังไม่ต้องห่วง สเปคแน่นมาก ถ่ายออกมายังไง สวยงามแน่นอน ชิปประมวลผลที่ใช้เป็นแบบ Qualcomm Snapdragon แปดหกห้า รองรับ ห้า จี ค่ะ เล่นเกมลื่นเลย ปรับสุดได้ทุกเกม frame rate ซีว่าเกาะนิ่ง ๆ แรมที่ให้มานะคะ สิบสอง กิก ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก ให้มาสุดทุกสิ่ง ส่วนเรื่องแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มา สี่พันสองร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับ SuperVOOC สองจุดศูนย์ Flash Charge หกสิบห้า วัตต์ แน่นเลย คืออย่างนี้แล้วกันซีว่าซีไม่ต้องเล่าการทำงานของตัว OPPO FindX ทู Pro มากนัก เพราะซีเคยรีวิวไปแล้ว ใครอยากไปดูรีวิวแบบจัดเต็มก็กดที่ตัว i ตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวซีจะใส่คลิปไว้ให้ดูกันที่ด้านบนแล้วกันสำหรับราคาของ สอง ตัวนี้นะคะ OPPO Reno สี่ Pro ห้า จี เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ส่วนตัวนี้ OPPO FindX ทู Pro ห้า จี Green Vegan Leather Edition นะคะ เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครสนใจก็ไปจับจองเป็นเจ้าของเงินได้แล้วค่ะตอนนี้ ทั้ง สอง ตัวนี้เป็นโทรศัพท์มือถือ ห้า จี ที่ซีว่าดีเลือกกันไปตามเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าก็พอนะ ใครมีอะไรสงสัยอยากให้ซีลองทดสอบอะไรนะคะ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะคะ อยู่ในช่องทางของ YouTube เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้เห็นกัน แล้วไปกดไลค์กันให้ครบทุกช่องทางนะ Facebook เวลามีอะไรเราก็จะแชร์เราก็จะไลฟ์ให้ทุกคนได้เห็นโดยไปถึง Instagram และ TikTok ของซีด้วยนะคะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย ซีวดี